สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ริมหาดเจ้าสำราญ ที่นี่เขาตกแต่งแบบมินิมอลเน้นสีขาวเทา feel เกาหลีบรรยากาศดีงามมากๆเลย ตัวร้านตัดกับความฟ้าของท้องฟ้าและน้ำทะเลกลายเป็นโทนเท่ๆที่เข้ากันสุดๆ และที่นี่นะครับก็ยังมีมุมชายหาดให้เราเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆ ลงตัวทุกจุดเลยนะ ซิกเนเจอร์ของร้านนะครับก็แต่งร้านด้วยซุ้มประตูโค้งมน ที่เวลาถ่ายรูปนะก็จะทะลุออกมาเจอพระจันทร์ดวงโต ได้ feel ทั้งกลางวันหรือกลางคืนเลย บอกเลยนะว่าสายคาเฟ่ห้ามพลาด ตัวร้านก็จะมีทั้งโซน indoor และก็ outdoor ที่สามารถมองเห็นวิวทะเลที่สวยมากๆ นอกจากจะมีมุมถ่ายรูปที่สวยๆแล้วเนี่ย ทางร้านยังมีเครื่องดื่มอาหารและเบเกอรี่บริการด้วยนะครับ มีหลากหลายเมนูมากๆเลย ยังไงถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาเพชรบุรีก็อย่าลืมแวะคาเฟ่จันเจ้านะครับผม